สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภสุคนมาในกับพ่อยานิวเช่นเดิมจ้ายานิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซอแอนอรดีซอแอนอรดีสัมภาษณ์ยายหวึ่ง อบอุ่นน่ารักมาก FC คอมเมนต์รัวๆพี่น้องเมื่อวานเนียนซอแอนเพิ่นก็ไปได้ไปแสดงอยู่กับอัน วงหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องลงเวทีแล้วเราก็ถามมันยายหวึ่งพี่น้องว่าอั่น เราก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้แอนอรดีสัมภาษณ์ความในใจยายหวึ่งพี่น้อง เราก็ถามยายหวึ่งว่าเจ้าคิดฮอดเมียบ่ยายหวึ่งเราก็ว่าเราคิดฮอดเมียเราอยู่ แต่ว่าก็ เข้าใจกันและกัน เราก็เลยซอแอนก็เลยถามยายหวึ่งว่าเครียดให้กันดูบ่เลาว่าบ่บ่เครียดให้กัน คือเข้าใจกันถ้าเฮาเครียดทางนั้นก็สิบ่สบายใจเฮาก็สิบ่สบายใจ ท่องบทไว้ก็สิหลงหลงลืมลืมคำเว้าก็เลยเป็นอันว่าเข้าใจกันโลดหั้นนะพี่น้องจ๋าแบบว่า เฮาคิดจั่งซี้ทางนั้นก็สิคิดจั่งซี้เฮาได้กินหยังก็ได้กินแนวกินแซ่บก็สิคิดฮอดกันก็เป็นธรรมดาเนาะพี่น้องผัวเมียกันนั่น ซอแอนเลาก็เลยแซวยายหวึ่งว่าเจ้าคือบ่บอกผู้ลางคนแหน่ซั้นว่าว่าสิมาเห็นกันจั่งซี้เคียดไว้ลัดโลดว่าซั้นพี่น้องแล้วก็แซวผัวเลาเนาะพี่น้องจ๋ายายหวึ่งก็ว่าบ่บ่เครียดให้กัน ซอแอนก็ถามเลาว่ายามมาแสดงไกลบ้านนั่น ยายเลามาเบิ่งบ่เลาก็ว่ามาเบิ่งอยู่แล้วก็เฮ็ดแนวกินนึ่งข้าวนึ่งน้ำเอามาให้ซอแอนก็เลยถามว่าเบิกเงินให้กันบ่ ยายหวึ่งเลาก็ว่าอั่น บ่เบิกบ่ได้อั่นหัวหน้าเลาน่า เครียดเลาหน้างอคันเว้าเรื่องเงินบ่ได้เลาเป็นหน้ายากโลดว่าซั้นบัดทีนี้ซอแอนก็เลยว่าทีหลังมาเอานำข้อยเด้อว่าซั้นพี่น้องยายหวึ่งก็เลยว่าบ่ค่อยเบิกดอกอั่นปีใหม่จั่งค่อยอันนั้นค่อยเบิกว่าซั้นเลาว่าหัวหน้าเลา หน้าหยิกหน้างอคันเลาเบิกเงินนั่นน่ะว่าซั้นพี่น้องคันเว้าเรื่องเงินขึ้นมาหน้ายากโลดว่าซั้นพี่น้องถ้ายายนิวเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องก็ไปฟังอยู่ในอั่นคลิปเต็มอยู่ในคณะหมอลำใจเกินร้อยเด้อพี่น้องจ๋ายายนิวก็เอาคำอั่น ซอแอนสัมภาษณ์ยายหวึ่งมาให้เบิ่งพี่น้อง เว้ากันเพิ่นก็อยู่กันแบบพี่แบบน้องเป็นกันเองดีดีเนาะพี่น้องเลาก็เว้าดีดีคล้ายๆว่า ได้กินหยังแซ่บๆก็คิดฮอดกันแต่ว่าแฮ่งบ่เครียดให้กันดอกเข้าใจกันโลดคันเครียดก็สิบ่สบายใจทั้งสองก้ำสองฝ่าย ก็เป็นในนามว่าอั่น ไปไกลบ้านก็ได้มาเบิ่งกันอยู่ก็คิดฮอดกันอยู่แต่ว่าก็คือเข้าใจกันหั้นนะพี่น้องจ๋า FC หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ ยายนิวสิอ่านให้ฟังจากคอมเมนต์สองคอมเมนต์พี่น้องจ๋าท่านนี้แล้วก็เว้าดีดีแล้วก็เว้าว่า ท่านนี้แล้วก็ว่าคำพูดการใช้ชีวิตของพ่อหวึ่งน่ารักเนาะชอบคำหนึ่งของเพิ่นจักสิเครียดกันหยังเครียดแล้วก็ต้องอยู่ด้วยกัน ก็จะต้องคุยกันคือเก่าแม่นอีหลีนั่นล่ะพี่น้องเราทำดีอยู่คนที่อยู่อีกทางเพิ่นก็ต้องทำดีเหมือนเราเลยบ่คิดมากสุดยอดค่ะขอให้พ่อหวึ่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางปลอดภัยมันหมานคำมันหมานเงินมันหมานทองเด้อขอบคุณซอสัมภาษณ์ข้อคิดดีๆมาให้ชมจ้าแม่นพี่น้องจ้า เพิ่นฮักเมียเพิ่นหลายกะหวงหลายห่วงหลายถ้าบ่หึง คือบ่แม่นบอยศิริชัย มันคือเอกลักษณ์ของเพิ่นจ้า เป็นเรื่องธรรมดาจ้าฮักแอนบอยเข้าใจนะคะ แม่นพี่น้องจ้าฮักหลายก็หึงหลายก็คือว่าแล้วแล้วแต่คนถ้าบ่หึงก็บ่แม่นบอยศิริชัยว่าซั้นพี่น้องจ้า FC ท่านนี้ก็ว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บอสบอยซอแอนแม่หวึ่งพร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคนนะจ้าเฮงๆปังๆรวยๆเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็มาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย